สนับสนุนการเดินทางโดย hotel2thailand.com รถเช่า Avis บริษัทนำเที่ยว Weekend Tour เว็บไซต์ท่องเที่ยวของคนไทยเมืองไทย .com
ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่พ้นทะเลที่กว้างไกลยังมีอะไรมากมายให้ติดตามคุณค่าลำเนาไพรเหมือนชีวิตที่ยิ่งใหญ่ยังมีอะไรมากมายให้คุณเผชิญ ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคย ได้พบมาเลย ลาคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้มีอะไรอะไรมากมายมีความสุขสนุกอยู่รอบกายมีอะไรดีๆรอให้คุณได้เจอ โลกใบนี้มันจะมีในความงดงามรอให้คุณมาเจอทุกเส้นทางมีความ
ก่อนออกไปเที่ยวขอเสริมหล่อสักนิด สิ่งที่กวนอกกวนใจอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือหนวดเคราขึ้นเร็วจริงๆครับ ดีนะครับที่ผมพก gadget ติดตัวมาด้วย ผมเลือกใช้ที่โกนหนวดของเลมิงตันเพราะว่ามีคุณสมบัติพิเศษ หัวโกนที่โค้งมน ระบบโกน 2 ฟลอยด์พร้อมใบมีด trimmer เคลือบไทเทเนียม แล้วยังมีหน้าจอ LCD บอกสถานะของแบตเตอรี่ครับ ที่โกนหนวดเลมิงตันอันนี้นะครับสามารถชาร์จไฟได้ทั่วโลก เหมาะกับนักเดินทางอย่างผมและนักธุรกิจทั่วไปมากๆเลยทีเดียวครับ สวัสดีตอนเช้าอีกวันฮะ ตอนนี้เรายังอยู่ที่จางเจียเจ้ คนจีนออกเสียงจางเจียเจ้นะฮะ แต่ว่าภาษาไทยเขียนจางเจียเจี้ยใช่ไหม แล้วทีนี้ที่นี่ฮะยังมีจุดที่สำคัญสำคัญแล้วมีไฮไลท์อีกหนึ่งจุด นั่นก็คือประตูสวรรค์ครับที่ภูเขาเทียนเหมือนซานฮะ ที่นั่นผมจะพาทุกคนนะครับไปนั่งรถกระเช้า แล้วก็ไปดู สันหลังมังกร ถนนคดโค้งคดเคี้ยวเยอะมากแล้วสวยด้วยนะครับ แล้วตรงนั้นนะครับเราก็จะไปนั่งรถด้วยนะครับ คือขึ้นกระเช้าก่อนปุ๊บแล้วก็ลงใช่ไหมฮะชมวิว แล้วก็นั่งกระเช้าลงมาครึ่งทาง แล้วก็เปลี่ยนกระเช้าเป็นรถนะครับ ไปขึ้นนึกถึงภูทับเบิกฮะถนนอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปเดินขึ้นบันได 999 ขั้นไปสู่ประตูสวรรค์ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของเมืองจีนนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ เป็นช่องประตูใหญ่ๆ สวยมาก ตามผมมานะ วันนี้เราลองคุณผู้ชมจะได้ผจญภัยแล้วก็สนุกไปกับเรา แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ Weekend Tour ที่จัดทริปสวยๆ แบบนี้ แล้วพาพวกเราได้มาเที่ยวด้วย แล้วก็หวังว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนดูให้กับคุณผู้ชมครับ ได้เห็นพิกัดใหม่บนโลกใบนี้ครับ กับการเดินทางของโลกใบใหม่ by เมืองไทย .com โอเคคุณผู้ชม ตอนนี้เรามาถึงที่ จางเจียเจี้ยฮะ ตอนนี้เป็นตัวเมือง แล้วก็ เรากำลังจะมุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ยด้วย เรากำลังจะนั่งกระเช้าฮะที่มีความยาวที่สุดในโลก ยาวถึง 7.5 กิโลเมตรเลยฮะ แล้วกระเช้าที่อยู่ในเมืองเลยครับ เห็นไหมยาวไปถึงนู่น แต่วันนี้โชคไม่ค่อยดีครับ เพราะว่าอากาศหนาวเย็นเข้ามาแล้วก็เกิด หมอกนะครับ เกิดหมอกหนามากเลยก็ อาจจะไม่ได้เห็นวิวเท่าที่ควร ลองไปเช็คกันดู คุณผู้ชมตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ station ฮะเป็นกับ station ของรถกระเช้า มีความยาวถึง 7.5 กิโลเมตร ยาวที่สุดในโลก เรากำลังจะไปสู่ที่บนยอดเขาครับที่นั่นก็จะเป็นประตูสวรรค์นะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงประตูสวรรค์เราก็จะขึ้นไปชมวิวอะไรข้างบนนั้นก่อนนะครับ แล้วก็วันนี้ฮะมีหมอกเยอะเหมือนกัน ก็ลุ้นอยู่ครับว่าเราจะได้เห็นสันหลังมังกรไหมสันหลังมังกรก็คือถนนฮะที่อยู่ในภูเขามันจะคดเคี้ยวคดเคี้ยวเหมือนที่ ดอยกะหล่ำปีนะครับที่ภูทับเบิกนะครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเอง มันจะสวยคดเคี้ยวคดเคี้ยวแบบนี้เลย แล้วเราก็จะได้นั่งรถไปขึ้นถนนเส้นนั้นด้วยเช่นกันนะครับ ตอนนี้ผมขอเช็คเรื่องตั๋วเรื่องอะไรก่อนนะฮะก่อนที่จะเดินทางขึ้นไปข้างบนครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือเทือกเขาเทียนเหมินซานนะครับ ก็คือ เราเริ่มต้นจากจุดตรงนี้ฮะนี่คือเป็นจุดอยู่ในเมืองจางเจียเจี้ยเลยครับ แล้วก็นั่งรถกระเช้านะครับ ไปตาม ภูเขาขึ้นไปเรื่อยๆไต่ระดับความสูงไปเรื่อยๆ ใช้เวลานั่งประมาณครึ่งชั่วโมงครับ สูงมาก ต้องไปลองนะต้องไปลอง วันนี้สนุกแน่ๆเลย ผ่านมาแล้วครับ ก็ใช้ สูตรเดิมฮะบัตร VIP ก็คือบัตรนักข่าวนั่นเองครับ ที่นี่ฮะน่าสนใจมากเลยเขาจะมีการแข่งขัน wingsuit ฮะก็คือชุดข้างบ่างที่เวลาโดดร่มอ่ะ เราก็กางแขนกางขาแล้วสามารถบินล่อนได้ เท่ เดือนนี้ด้วยนะ เรามาในเดือนของตุลาปลายตุลานะครับพฤศจิกาแข่งแล้ว อยากเห็น อยากดูด้วยตาว่ามันเป็นยังไงสนุกแน่ๆเลย มาแล้วมาแล้ว กระเช้าที่ยาวที่สุดในโลกครับ เฮ้ ได้คืนแล้วครับ ทีนี้ก็ บอกว่าใช้เวลาถึงครึ่งชั่วโมงในการนั่งกระเช้าไปที่ยอดเขาว้าวว้าวว้าวนานมาก นานดีตื่นเต้นตื่นเต้น ฮะมาเที่ยวทีนะทำตัวให้เหมือนเด็กฮะมันจะได้สนุกสนานใช่ไหมทำตัวเครียดทำไมฮะปล่อยเลยปล่อยเป็นตัวเองไปเลยฮะ โอ้ย speed up
สนับสนุนรายการโดย รถเช่าเอวิส